Bitcoin ใช้เวลาเกือบ 6 สัปดาห์ ตอนนี้ปิดเหนือเส้น MA 200 week ได้แล้ว มาวางแผนการเทรดกันนะครับ และมาอัปเดตเอาคอยมีหลายเหรียญพุ่งสูงปรี๊ดเลยนะ เข้าเทรดดีไหม กลัวตกรถหรือจะติดดอยกันแน่ ไปติดตามในคลิปนี้กันครับ
I don't know. You wanna stop by later? Maybe you're gonna fix something.
สวัสดีเพื่อนชาว cryptocurrency เอ้ย cryptocurrency วันนี้เป็นวันที่ 1 เดือน 8 นะครับ ซึ่งเป็นวันเริ่มต้นเดือนเนาะเราจะมาอัปเดตวางแผนเทรดกันนะครับ ทั้ง Bitcoin แล้วก็เอาคอยหลายๆเหรียญที่มีการพุ่งอย่างสูงปรี๊ดเลยในช่วงนี้นะครับ ซึ่งผมเองก็วางแผนเทรดให้เพื่อนสมาชิกเหาฉลามทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ ทุกคนที่สมัครสมาชิกผ่านหน้าช่อง YouTube ของผมเนี่ย โดยสมัครผ่านคอมพิวเตอร์เดือนละ 300 บาทเนี่ย ผมจะวางแผนเทรดรวมถึงอัปเดตข้อมูลที่สำคัญไว้ในชุมชนนะครับ เพื่อนสามารถสมัครสมาชิกหน้าช่องได้เลย ถ้าหากใครสนใจ และไม่รู้จะเทรดยังไงดีนะครับ ก็ลองสนับสนุนผมได้เนาะแล้วผมก็ฝาก Bybit ไว้ด้วยนะครับ ใครที่เทรดที่ Bybit โดยใช้รหัสแนะนำของผมเนี่ยจะได้รับฟรี 25 USDT ถ้าโอนเงินแล้วเข้าไปเทรดจริงด้วยนะ เพื่อนๆถึงจะได้รับฟรีนะครับ แล้วก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นรับ USDT เพิ่มเติมอีกเยอะแยะเลย โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะไปวางแผนแล้วก็อัปเดตกราฟกันนะครับ โอเคครับเพื่อนๆวันนี้เนี่ย Bitcoin ได้มีการปิดเหนือเส้น MA 200 week นะฮะก็คือเส้นเหลืองๆนะครับ แท่ง week เนี่ยปิดเหนือเรียบร้อยแล้ว และผมมีมุมมองยังไงบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองมาฟังกันเนาะซึ่งที่ผมได้ทำเส้นสีชมพูเอาไว้เนี่ยเนื่องจากว่าวันที่ 8 นะครับก็คือเป็นวันจันทร์หน้าเนี่ยจะมีการปิดแท่ง week อีกรอบหนึ่งสิ่งสำคัญเลยผมมองว่าเนี่ยแท่ง week เนี่ยจะต้องปิดเหนือให้ได้เหมือนเดิมนะครับที่สิ่งสำคัญเลยนะเพื่อให้ไม่ได้เป็นการ fake เอาเนาะเพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยถ้าหากเรายืนบริเวณเส้น MA 200 ได้นะครับเราจะสามารถมีโอกาสใช้คำว่ามีโอกาสละกันที่จะปรับตัวเป็นขาขึ้นในภาพระยะกลางและระยะยาวได้ดียิ่งขึ้น แต่ว่าจะขึ้นได้หวือหวาไหมเนี่ยมันก็แล้วแต่ช่วงต้องอยู่ที่สภาวะเศรษฐกิจโดยรวมแต่ละช่วงนั้นด้วย เนื่องจากช่วงนี้เนี่ยมา test เส้น MA 200 ไม่หลุดก็จริง Sto มีการปรับขึ้นก็จริง แต่เพื่อนๆจะเห็นไหมครับว่าการขึ้นของเขาเนี่ยมันค่อนข้างน้อยมากๆนะครับเนื่องจาก volume ไม่ค่อยมีแรงขึ้นเนี่ยมันเป็นเหมือนการ sideway ซะมากกว่านะครับในช่วงนี้ หรือแม้กระทั่งช่วงนี้เพื่อนๆก็เห็นว่ามีการมา test ก็จริงนะ แต่ว่าการขึ้นของเขาเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆจะเห็นว่ามันไม่ค่อยขึ้นอย่างรุนแรงอะไรมากนะฉะนั้นเราจะไปหวังให้มันขึ้นแบบ bull run รุนแรงอะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่สภาวะแต่ละช่วงด้วยนั่นเองนะครับอย่างเช่นช่วงนี้ก็ไม่ได้แบบรุนแรงอะไรมาก หลังจากที่ร่วงจากเส้น MA 200 ไปเพื่อนๆเห็นว่าแท่งเทียนเนี่ยมันแทบไม่มี volume เลยนั่นเองนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆว่าโอกาสมันเป็นยังไงได้บ้าง อาจจะ sideway ไปอีกสักปีหนึ่งก็ได้ หรืออาจจะพุ่งขึ้นไปเลยก็ได้เนี่ยมันเป็นไปได้ทั้งหมดนั่นเองนะครับเอาล่ะทีนี้เรามาดูในภาพยิบย่อยกันบ้างใน time frame daily กันบ้าง ซึ่งสิ่งที่ผมได้เห็นก็คือการขัดแย้งกันของราคานะครับที่พุ่งสูงขึ้นและก็โมเมนตัมที่ต่ำลง ผมได้บอกไปแล้วว่ามีโอกาสนะที่จะเกิดการพักตัวไม่ควรไปเข้าเทรดช่วงนี้เนื่องจากแท่งเทียนเนี่ยปิดแท่ง daily ไม่ได้แบบปิดเต็มๆแท่งไม่ได้ปิดสวยงามเลย ถึงแม้ใน time frame weekly week นี้จะปิดเหนือเส้น MA 200 ได้ก็ตาม แต่พอ เรามาดูใน time frame ย่อยเนี่ยผมก็ได้บอกไปแล้วว่า time frame ย่อยเนี่ยจะส่งผลต่อ time frame ใหญ่เช่นเดียวกันทุกอย่างจะสอดคล้องกันไปหมด เพื่อนๆเห็นว่าโมเมนตัมเนี่ย RSI ก็เริ่มต่ำลงนะอาจจะเป็น double top ก็ได้ เพราะว่ามุมมองที่ผมได้บอกในคลิปล่าสุดเมื่อวานนี้ มุมมองใหม่ในการที่มีโอกาสเป็นขาลงก็คือ double top นั่นเองเห็นไหมครับด้านบนตรงนี้ทั้ง Money Flow เนี่ยก็ยังปรับตัวลดลงอยู่ทั้ง Stochastic กำลังตักกันจากโซน overbought ฉะนั้นแล้วแผนเทรดในภาพระยะสั้นเอายังไงดีล่ะครับแอดในเมื่อมันเป็นอย่างนี้ ผมก็เลยมองว่านะครับในเมื่อโอกาสที่มันมีโอกาสที่จะเกิดการพักตัวเนี่ยจากที่ณปัจจุบัน time frame 8 ชั่วโมงเนี่ยเหมือนเราจะปิดหลุดเส้น MA 200 ใน time frame 8 ชั่วโมงมาเรียบร้อยแล้ว ที่เป็นแนวรับสำคัญของเราก่อนหน้านี้เห็นไหมครับ ตอนนี้หลุดมาเป็นแนวต้านเรียบร้อยแล้ว เราก็วัดฟิโบนัชชีไปเรียบร้อยแล้วเนาะผมมองว่าให้รอรับที่โซนประมาณนะครับ 61.8% หรือประมาณ 0.5 ถึง 0.618 เนี่ยโดยประมาณเนาะผมจะมองว่าเป็นโซนแนวรับที่ค่อนข้างมีนัยสำคัญที่มีโอกาสจะ rebound ได้ละกันนะครับและก็ยังคงเป็นการยก low อยู่นั่นเอง ถ้าหากมีแท่งเทียนในการกลับตัวนะก็จะเป็นการยก low ผมก็จะเลยมองว่ามันจะเป็นการยก low อยู่นะ ถ้าหากการร่วงลงมาเราไม่หลุด จะเป็นการลงมา test แนวรับ Fibo ที่สำคัญด้วย และถ้าหากเราวัด trend line ก็จะเป็นแบบนี้เนาะก็ยังคงเป็นขาขึ้นอยู่นะครับแล้วก็ลองวัดแบบนี้ก็จะเป็น ascending triangle นั่นเองนะครับประมาณนี้ผมมองเป็นประมาณนี้นะเพื่อนๆมองภาพกรอบสีเหลืองนะครับก็คือขึ้นแบบนี้นะลงมาจุดนี้จะเป็นจุดแนวรับ Fibo ที่สำคัญ รวมถึงเป็นจุดกึ่งกลางของ bear flag ด้วยนั่นเอง ถ้ารับอยู่ผมจะมองว่ามีโอกาสที่จะขึ้นต่อไป test แนวต้านถัดๆไปนั่นเองนะครับอาจจะมองเป็นโซน 25,000 และโซน 27,000 28,000ฉะนั้นแล้วสรุปทั้งหมดทั้งมวลครับผมยังมองว่าตอนนี้ยังคงเป็นแนวโน้มขาขึ้นในภาพระยะสั้นอยู่นั่นเองนะครับถ้าหาก Bitcoin นะถ้าหาก Bitcoin ไม่หลุดโซนนี้นะครับจะยังมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อได้อีกนะครับไปที่โซน 25,000 จนถึง 28,000 ได้ ผมจะมองมุมนี้นะ แต่ถ้าหาก Bitcoin ดันหลุดโซนนี้ที่ผมได้ว่าไปนะครับ หรือโซนแนวรับ Fibo ที่สำคัญที่เราได้ดูกันไปเนี่ยกลายเป็น bear flag นะครับ ก็จะกลายเป็นแบบนี้ ชึบ ลงมา test แล้วแท่ง week เนี่ยดันปิดต่ำกว่าเส้น MA 200 อีกรอบหนึ่งนะครับ และก็จะร่วงลงต่อทำ target ของ bear flag ร่วงลงไปข้างล่าง ฉะนั้นแล้วโซนการพักตัวของ Bitcoin ตรงนี้เนี่ยคือโซนที่จะตัดสินอะไรหลาย ๆ อย่างต่อจากนี้ได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับราคาไทยผมก็มองไปเป็นโซนเดิมนะครับที่ 801,600 โดยประมาณนั่นเอง ก็สิ่งสำคัญเลยนะเพื่อนๆสมาชิกเหาฉลามเนี่ยเดี๋ยวผมวางแผนเทรดให้อีกทีหนึ่งเนาะซึ่งผมได้อัปเดตแผนเทรดไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับมองมุมมองของผมเนี่ยผมได้อัพไปให้เรียบร้อยแล้ว ในชุมชนสำหรับสมาชิกในช่วงเช้าเนาะเพื่อนๆก็คงจะได้อ่านกันเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็เป็นเหรียญ FIL นะโหพุ่งขึ้นมาหลายเปอร์เซ็นต์พอสมควรนะครับเพื่อนๆถือว่าพุ่งได้รุนแรงมากนะ volume ช่วงนี้เยอะมากเลยทีเดียวแต่ เพื่อนๆต้องระมัดระวังนะครับ ใครที่จะไป FOMO ตามตอนนี้เนี่ยผมมองว่าอันตรายแล้วก็ความเสี่ยงค่อนข้างสูง เพราะว่าจุด cut loss ค่อนข้างไกล ถึงแม้กราฟจะมีโอกาสพุ่งต่อก็ตามนะครับผมจะมองเป้าสำหรับใครที่ยังคง run trend อยู่แล้วกันเนาะผมจะมองเป็นช่วงประมาณ 12 ดอลจนถึง 14.5 ดอลและพร้อมจะเป็นแนวต้านสำคัญของเส้น MA ด้วยนั่นเองฉะนั้นแล้วใครที่จะไปเข้า FOMO ตอนนี้เนี่ยผมมองว่าอันตรายนะครับ เดี๋ยวรอเขาพักตัวก่อนดีกว่าเนาะค่อยไปเข้าเทรดกันนะครับ ซึ่งผมจะมองว่าโซนที่เขาอาจจะพักตัวได้เนี่ยจะเป็นโซนเกือบที่จะ 8 ดอลเลยทีเดียวนะ ก็ยังไม่ได้เห็นสัญญาณในการกลับตัวอะไรที่ชัดเจนมากนักนะครับ ก็จะมีเพียงแค่สำหรับmoney flow นะครับ แล้วก็ RSI บ้างนะครับใน time frame 4 ชั่วโมง ก็มีโอกาสนะที่กราฟจะร่วงลงมาโซนประมาณ 7-8 ดอลเนี่ยกลับลงมาพักตัวนะครับ ต่อไปก็เป็น DYDX แล้วกันนะครับ ซึ่งผมจะมองเป้าไปที่ประมาณ 3 ดอลอยู่นะ แต่ว่าก็ไม่น่าไปเข้าเทรดแล้วนะครับ ช่วงนี้เนื่องจากเริ่มมีสัญญาณนะครับที่จะขัดแย้งกันมาบ้างแล้วสำหรับราคาที่พุ่งสูงขึ้นเพื่อนๆเห็นไหมครับ แต่ว่าเพื่อนๆจะเห็นว่าโมเมนตัมเนี่ยเริ่มต่ำลงทั้ง RSI Stochastic ฉะนั้นแล้วใครที่จะไปเข้าเทรดตอนนี้ผมว่ามีความเสี่ยงที่ค่อนข้างสูงนะครับ ถึงแม้ราคาเนี่ยนะครับเพื่อนๆจะสามารถเบรกแนวต้านสำคัญออกมาได้ก็ตาม แต่มีโอกาสที่จะเกิดการพักตัวเกิดขึ้น หรือไม่ควรไปเข้า FOMO ตั้งแต่ตอนนี้นะครับ เนื่องจากเขาได้วิ่งมาตั้งแต่จุดนี้แล้วนะครับอันนี้คือสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องระมัดระวัง แต่ถ้าหากใครถืออยู่ก็ให้ run trend ต่อไปนะเพื่อนๆถ้ายังไม่หลุด trend line ก็ยังโอเคอยู่นั่นเอง มีโอกาสไปถึง target ที่ประมาณ 3 ดอลจนถึง 3.2 ดอลในมุมมองส่วนตัวของผมนะครับ ต่อไปก็เป็น ETC นะครับ เหรียญนี้เนี่ยผมมีวางแผนเทรดให้เพื่อนๆสมาชิกเหาฉลามไปด้วยเนาะ หลายคนที่เข้าเทรดทันก็อาจจะพอทำกำไรได้บ้างนะครับ จากช่วงประมาณ 42 ดอลก่อนหน้านี้ที่ผมวางแผนเทรดให้ไปสำหรับ ETC เนี่ยใครที่ยังไม่มีของเนี่ยก็ไม่ควรไปเข้า position ตอนนี้เช่นเดียวกันเนื่องจากมีความเสี่ยงค่อนข้างสูงเนาะ ผมว่า ETC เนี่ยมีโอกาสร่วงพักตัวมาถึงโซนประมาณ 29.7 ดอลโดยประมาณนะครับจนถึงช่วงโซนแนวรับกรอบนี้เลยนะ ช่วงประมาณนี้นะครับประมาณ 23 ดอลก็ใครที่ยังไม่มีของก็ให้รอไปก่อนส่วนเพื่อนๆเหาฉลามก็ให้เลื่อน stop loss นะครับตามแผนเทรดของเราตาม trade setup ของผมที่ผมวางแผนไปให้เนาะส่วนใครที่ไม่ได้เข้า position ก็ไม่ต้องไปเสียใจนะครับ เดี๋ยวรอเขาลงมารับแล้วค่อยไปเข้าเทรดเราเทรดตรงที่มีความเสี่ยงต่ำดีกว่า เอาละเพื่อนๆผมก็มีมุมมองประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจจะวางแผนเทรดไปกับผมเนี่ยหรือไม่รู้จะเทรดยังไงในช่วงนี้กังวลเหลือเกิน ก็ลองให้การสนับสนุนผมได้นะครับ ผมวางแผนเทรดไว้ให้เพื่อนๆสมาชิกเหาฉลามทุกคนนะครับ คนที่สมัคร YouTube นะครับ ก็สมัครผ่านหน้าช่อง YouTube ของผมได้เลยนะครับ ใช้คอมพิวเตอร์สมัครนะ เดือนละ 300 บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าไม่คุ้มก็ไม่ต้องต่อสมาชิกก็ได้เนาะ แต่ผมไม่ได้การันตีกำไรนะว่าเพื่อนๆจะรวยเละนะครับ ผมเพียงแค่วางแผนเทรดและสร้าง mindset ที่ดีในการเทรดให้กับเพื่อนๆทุกคนเท่านั้นนะครับ และก็ฝากไปเทรดกันที่ Bybit ด้วยเนาะ ได้รับฟรี 25 USDT ถ้าทำครบตามเงื่อนไขนะฮะ สิ่งสำคัญเลยครับเพื่อนๆวันนี้ Bitcoin เนี่ยสามารถปิดเหนือเส้น MA 200 week ได้ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปต่อนะครับตามแนวโน้มขาขึ้นต่างๆ เรียกได้ว่าจิตวิทยาต่างๆนะคนอาจจะมองว่าโอ้สามารถรับอยู่ไม่น่าจะหลุดลงไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดียิ่งขึ้นในภาพระยะสั้นนั่นเองในภาพ short term เนี่ยเหมือนจะหลุด parabolic นะแต่อันนี้เป็น parabolic แบบกลับหัวนะครับเพื่อนๆเห็นนะครับว่าถ้าหากหลุด trend line ก็มีโอกาสจะปรับตัวร่วงลงมาแบบนี้ ซึ่งการร่วงลงมาตรงนี้เนี่ยจะเป็นโซน 34,000 ดอลลาร์เนี่ย ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับสำหรับจุดนี้สำหรับใครที่เริ่มมองว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้น ก็ลองเอาตรงนี้เนี่ยไปพิจารณาในการวางแผนการเทรดกันดูนะครับ และสิ่งสำคัญเลยนะครับ Key Level ต่างๆสำหรับ Bitcoin เนี่ยตอนนี้เราสามารถยืนเหนือเส้น 4 ปีนะครับเส้น MA ในรอบ 4 ปีเนี่ยเราสามารถยืนได้แล้วนะครับ target ถัดไปหรือแนวต้านถัดไปเนี่ยจะอยู่ที่จุดไหน จะอยู่ที่เส้น MA 3 ปีนั่นเองจะอยู่ที่โซนราคาประมาณ 27,500 ดอลลาร์นั่นเองนะครับก็มีโอกาสที่จะขึ้นไป test อยู่เหมือนกันถ้าหากเราเปรียบเทียบกับแนวโน้มขาขึ้นต่างๆ นั่นเองนะครับและสิ่งสำคัญทำไมถึงจะต้องขึ้นไปเยอะขนาดนั้นนะครับแอดก็อาจจะมาจากดอลลาร์ DXY ของเราเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวลดลงต่อนะครับหลายคนมองว่าจบขา 3 เรียบร้อยแล้วเตรียมจะปรับตัวลดลงมาขา 4 อันนี้ผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญการนับ wave นะครับแต่สิ่งสำคัญเลยนะโซนรับสำคัญนะช่วงปัจจุบันเนี่ยในภาพระยะสั้นเนี่ยมีสัญญาณการเกิด bullish divergence ก็ระมัดระวังในการย่อตัวของ Bitcoin หรือการร่วงลงมาวันนี้สำหรับ Bitcoin เนี่ยอาจจะเป็นการ ขึ้นหลอกก็ได้นะ เพราะว่าดอลลาร์มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นนะครับจาก bullish divergence ใน time frame ย่อยนั่นเอง อันนี้คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังแล้วเราก็ต้องไปวางแผนเทรดกันเพิ่มเติมนะครับเพื่อนๆและเพื่อนๆจะเห็นว่า Bitcoin ของเราเนี่ยยังอยู่ในโซนของ bear flag อยู่นั่นเองที่ผมได้บอกได้เตือนอยู่เสมอนะครับถ้าหากหลุดโซนที่แนวรับสำคัญที่ผมได้บอกไปช่วงต้นคลิป ก็อาจจะเกิดมุมมองของ bear flag เกิดขึ้นได้และร่วงลงต่อโซนด้านล่าง ยังคงเป็นไปได้อยู่เพื่อจะเห็นได้ชัดเจนว่า Bitcoin ยังไม่ได้หลุดแนวต้านสำคัญของ bear flag เลยนั่นเอง และสิ่งสำคัญที่ผมอยากจะมาเตือนต่อนะครับ เนื่องจากมัน bullish เหลือเกิน ผมมองขึ้นเหลือเกิน หรือเพื่อนๆมองขึ้นเกินไปอะไรแบบนี้ แล้วมุมมองขาลงเนี่ยยังคงมีอยู่ไหมก็มีนะครับจาก double top ที่เคยเกิดขึ้นเมื่อก่อนหน้านี้นั่นเอง เพื่อจะเห็นว่าช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็เหมือนจะเบรกเหมือนกันนะครับแต่ว่าเขาเกิดเป็น double top เกิดขึ้นบวกกับแนวโน้มขาลงต่างๆทำให้ราคา Bitcoin ร่วงลงมาเกือบ 40% ฉะนั้นมุมมองตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังนะครับ เนื่องจากการเทรดหรือ crypto ของเรามีความผันผวนที่สูง เราก็ต้องมองหลายๆมุมมองเผื่อเอาไว้นั่นเอง แต่ขณะทั้งนี้ทั้งนั้นครับเพื่อนๆผมไม่ได้บอกว่ากราฟมันจะขึ้นหรือมันจะลงมันอยู่ที่มุมมองของแต่ละคนนั่นเองนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมตั้งใจทำทุกคลิปอยากให้เพื่อนๆได้ตังค์ก็คอมเมนต์พูดคุยกับผมไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างให้กำลังใจผมได้มีกำลังใจทำคลิปต่อด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่กับเพื่อนๆดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้ สวัสดีครับ